สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะนำเสนอการชกของมวยไทยยกทีมไปชกที่ประเทศอิตาลีนะครับในรายการไทยไฟท์กรุงโรมโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
Leon
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเอามาเบิ่งคู่แรกเนาะครับเนาะโอ้โหสิธรรมดาที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะเอาก็เป็นไฮไลท์เนาะครับ เพชรน้ำงามมอภูวนานักชกจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลพูนแล้วเอาชกกับไอ้กิโอดานโดซัตเทลล่านะครับนักชกอิตาลีเอาขืนมาเร็วไว้ฟอฟังว่าแต่ไหนเตะซ้ายบ่โดนนะตัว
Irritating in the
สิธรรมดาหรือเนาะอันเพชรน้ำงามไหมเนาะพูดเห็นบ่เนี่ยซัตเทลล่าตีหัวบ่ถึงเตะซ้ายเข้าไปเอาเตะซ้ายขึ้นโอ้โหดังเอี้ยบัดนึงเอาว่าแต่ไหนเพชรน้ำงามแท่งเข้ามันแล้ว เอาคุณนี่จับตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาปั๊มตีบ่แท่งเข้าเข้าไปเห็นตัวเอาซัตเทลล่า เอาสเทลลาเตะใส่นั่นแหละเอาเพชรน้ำงามเตะใส่ขึ้นโอ้โห พี่น้องเอ้ย เอา ล่องเมืองเตะ พวดละเพชรน้ำงามเอาว่าแต่เพชรน้ำงามตัวเฮ้อ ขยับเข้าหาเนาะครับเนาะเอา เอากัดออกอาวุธกับปอกปอกแปกแปกบ่ท่านได้น้ำได้เนื้อเอาแท่งเข้าขนาดท้องเอาแท่งเข้าโอ้โห เอาว่าจังไร เอาแท่งไปคู่ไปนั่นแหละว่ามึงสู้กูตีพัน เอา ฮะ ว้าวแยกออกมาหาพนะกรรมการว่า เอา อันนี้ก็ชกเดือนเมษาเนาะครับเนาะก็ให้เกียรติรายการนะ ให้เกียรติรายการต้องให้เวลาผ่านไปก่อนค่อยเอามาโพสต์ เอาเพชรน้ำงาม โอ้โหเอาดังปอกเลยพี่น้องเอ้ยเจอศอกกันแล้วว้ายถือสายแล้วว่าหันเฮ้ยเอาโดนเบ้าตาเนาะครับเนาะโอ้โห เทิงแตกเทิงสลบพี่น้องเอ้ยเขาเบ้าตาเต็มเต็มว่าหันว้าย ดังป้องล่างไปนึงเอา ล่องเบิ่งกันแล้วคนอุบลเนาะครับเนาะ ไว้ คนอุบลมักตีศอกคนอิตาลีซะดิเขาว่า เอามาแลกภาพซาว่าเป็นจังไดเห็นตัว เอา เนี่ยเอานั่นนะโอ้โห พี่น้องเอ้ยเอาชกที่อิตาลีเนี่ยใช้ศอกได้นะครับเนาะ เอาไม่เหมือนประเทศอื่นนะกติกามวยไทยเต็มร้อยนะ เอานั่นนะเห็นบ่ เอาเพราะอิตาลีนี่เป็นประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่ มีมวยไทยเก่งที่สุดอีกประเทศหนึ่ง เนี่ยพวกจอร์จิโอเปโตเซียนเนี่ยก็อยู่นี่แหละ เอาว่าตั้งไหนล่ะเห็นบ่โก้ปันยังแล้วกรรมการสู้มือ เอาเพชรน้ำงามมอบผู้วนาเนาะครับเนาะ เอาชนะน็อกไปได้เห็นตัวเอาสำหรับคู่ต่อมาเนาะครับบ่ธรรมดาคู่นี่โอ้โห ปตทเพชรรุ่งเรื่องนักชกจากบางละมุงชลบุรีกับมิเกลทรินดาเต้นะครับนักชกจากโปรตุเกส สำหรับนักชกจากโปรตุเกสคนนี้นะครับเนาะผ่านการชกมวยไทยมาแค่เก้าครั้งนะครับนะเอาแต่ชกสมัครเล่นในมาสี่สิบห้าครั้งกันตัว เอา ตอนนี้ก็กำลังถอดมงคลอยู่นะครับเนาะปตทเพชรรุ่งเรือง อันนี้ก็เป็นรายการมวยไทยนะครับ ไทยไฟนะไอ้ที่มาชกอยู่นี่บ่มีกุนขโมยจักคนมันเถอะ เพราะว่าเขาบ่หูจัก
hundred fifty-fifth anniversary of diplomatic
เอาลองเบิ่งทีนักชกจากบางละมุงไหมเนาะ
and Italy. Today's competition is certified by the Thai
เอา คู่นี่จับตาดูให้ดีพี่น้องเอ้ยเอานั่นเห็นว่าจ้วงด้วยมัดขวนตัวปตทนะโอ้โห เอาคู่แล้วอายุยี่สิบห้าปีเนาะครับปตท เอาขยับขาเตะขาโอ้ยเอาเอาเจอมัดสวนเออนับบ่เอาบ่นับแล้วครับเนาะเอาล่องเบิ้งกันแล้ว ประมาทบ่ไรที่เขาชกสมัครเล่นมาแล้วนะครับนะมวยไทยสมัครเล่นมาสี่สิบห้าครั้งนะ เอาเอาถึงจะชกอาชีพเก้าครั้งนะครับ เอาล่องเบิ้งซะแล้วสิย่างเธอเลือทาลาเข้าไปก็เจอรถตัว เอาไว้ทางไหนเห็นตัวเอานั่นเห็นว่าเขาเตะด้วยไส้นะเอาเตะขาโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาถึกไปข้างดังบึ้มแล้วพี่น้องโอ้โห สุดจะท่านทนเนาะครับเนาะโอ้ยเอาเมื่อกี้ถึงมัดหกไส้นะครับไปเข้าไปข้างดังปอกลงหันนะโอ้โห บอกแล้วว่าเออ เอา เนี่ยไม่เหมือนชกกับเขมรนะครับนะเพราะว่าเขมรเนี่ยเขามาแพ้นอกยกแรกนะเอาแต่เราก็ไปแพ้นอกเขายกแรกนะครับ คงสิบุมีขอแก้ตัวใดๆจากคนไทยนะครับเนาะ ว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬามันเถอะ <laughs> คือคุณค่ะแม่ เอามาแลกภาพซ่าว่าเป็นยังไงเนี่ย จ้วงด้วยมัดขัวเนี่ยเอาแต่มัดเขานี่มีเบสิกพื้นฐานดีนะครับนี่เห็นไหมเขามีศอกไอ้เนี่ยทัดมาลาด้วยเนี่ย เนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย มัดสวิงไส้เต็มเต็ม ข้างกระไต เอา แพ้กับแพ้ท่อนตัวเนาะ บ่มีคอแก้ตัวมันเถอะ เพราะว่าเขาเก่งกว่าจังหวะและโอกาสของเขาดีกว่ามันเถอะ โอ้โหอายุยี่สิบสองปีดิพี่น้องเนี่ย นาจับตามันเถอะ จับตาดูให้ดี มิเกล ทรินดาเต้นักชกจากโปรตุเกส ขอโทษขอโพยนะครับเนาะ เอา ไว้ เป็นอันว่าปตทเพชรรุ่งเรื่องแพ้นอกไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นแหละเอาขวดน่ะเห็นว่า เขาฮอนหำมันแล้ว เอานั่นเอานั่นเอานั่นนั่นเห็นบ่อันตัวเอา ไอ้นี่ก็เป็นไทยไฟกรุงโรมอิตาลีนะครับเนาะสำหรับนักชกคนนี้เป็นคนโปรตุเกสนั่นตัว เอาสำหรับคู่ต่อไปเนาะครับเนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ดากอนเมาวอเตอร์โพ เต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ่งมาแล้วไว้ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เอาพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับชกกับนักชกอิตาลีคอตตาเซซารุยนะครับ เอาจับตาเบิ้งให้ดีคู่นี่พี่น้อง เพราะเราไปชกที่กรุงโรมนี่เจอแต่ของแข็งนะครับนะ ไม่ค่อยมีหมูสำใดวันเถอะ เอากรรมการเรียกนักชกทั้งสองเข้ามา ว้าว มาทำไม เอา เอาช่วงนี้ก็ต้องเพลาๆเรื่องยำเขมรไว้ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าก็โดนเตือนมาหลายครั้งเอาว่าตั้งแต่ตัวพวกเห็นว่าเปิดเกมก้อนมาแล้วที่ธรรมดาดิเซซ่ารุย เอาเต็งหนึ่งเตะขา เอาเต็งหนึ่งเตะใส่ของนาทองก็มัดใส่โอ้เอาว่าตั้งแต่เอาเอาโดนมัดเริ่มเริ่มมีอาการเนาะครับเนาะเอาเตะขัวขึ้นตัวเซซารุยเอาเต็งหนึ่งฟันศอกโอ้ยเตะใส่โอ้ยพี่น้องเอ้ยแข้งให้ว้ายดังสะเทือนมาหอดพี่แม่วิ เนี่ยไม่ใช่ไอ้หนึ่งถามมั้งคะ เสียงเต็งหนึ่งเตะอิตาลีติสูพนะแล้ววะเห็นว่าเต็งหนึ่งเตะติดกันนะตัวลองมาโอ้โหโอ้โหเอามาดุจังเนาะครับเนาะเอาเนี่ยเอาขี่โพนเริ่มบ่มีแล้ว เอาเมื่อก่อนเนี่ยก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับเนาะ ขี่โพนเนี่ยไว้นั่นแหละเห็นว่าเตะใส่ตัว เอาว่าจังไรเต็งหนึ่งเอาเต็งหนึ่งตีไส้บ่ถือโอ้โหโอ้โหเอาเอาพี่น้องเอ้ยถือกกหูละถือเตะซ้ำเอากรรมการนับบ่เอา four five six seven สู้บ่ เอา เอาสู่ต่อใดเนาะครับเอาเต็งหนึ่งขยับเข้าหาอันตัวเอาล่องเบิ้งกันแหละ เอาเต็งหนึ่งต้องระวังนะครับนะว่าช่วงแรกเนี่ยก็กำลังพละกำลังดีนะครับเนาะ เอาพอขึ้นยกสามเนี่ยเริ่มจะไม่มีแรงปานใดเอาตีไส้ตัวเอาตีไส้เข้าไปอันละ ไอ้สนอกต้องนอกที่ยกแรกมันสองอันนั้นเอาเห็นบ่ข้ามุมบ่ข้ามุมบ่เอาทั้งศอกทั้งเขาโอ้ยเอาเอาก็มีสวนเหมือนกันนะครับเนาะเอาเซซ่ารุยว้าวแยกออกมา คณะกรรมการว่า เอาเริ่มนาล่าแล้วพี่น้องเอาเอานาล่ากับนาถอดสีนั่นละเอาเต็งนึกเตะไส้โอ้โห เอาเขาเรียกว่าเตะให้ตายเอาตีไส้นั่นแหละโอ้ รุนแรงจังนะครับเนาะ เอากรรมการแยกออกมา อันนี้เป็นเพียงแค่ยกแรกมันเถอะเอาตีมวยต้องตีแบบเต็งนึงเนาะครับเนาะ ขึ้นมากกับไส้เลยเนาะขวดเห็นว่าเตะใส่ เอาขยับเข้าหา รอจังหวะทำลายอิตาลีแล้วเต็งนึงเอาเตะใส่โอ้โหพี่น้องเอ้ยสะเทียนเลี่ยนลัน เฮ้ เอาไว้จังได ว้าวแยกทำไม กรรมการว่า เอาช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยมีง่วหน่อยปานใดวิญญาณง่วหน่อย เอาเต็งหนึ่งขยับเข้าหาเส้นเคยเห็นตัว เอาเซซารีเอาตีเขาลำตัวเอาแท่งเขาเอาฟันศอกโอ้โหทุกขนาด เอาไปจังไรเซซารี เนาะครับเนาะ ว้าวแยกออกมา กรรมการแยกออกมา อันนี้ก็คือยกแรกนะครับเอาเต็งหนึ่งขยับเข้าหาเส้นเคยเห็นนะเอาพวนนะเห็นว่าเขาดึกศอกไปโอ้ยเป็นตะยานให้เอาเต็งหนึ่งจ้วงได้มัดไส้จ้วงได้มัดไส้นะครับเนาะ เอากอดกันเอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง แยกบ่ เอา เอาเต็งหนึ่งขยับเข้าหาอีกเช่นเคยนะครับนั่นนี่ก็คือเอาเริ่มปลายยกแรกเอาเตะขาเอาเอาแลกมัดแล้วเอาทั้งศอกทั้งทั้งมัดเอาทั้งเตะตัวนี่เขาขี่ตะแรนละ เซซาลีกับสู่พลางถอยพลางอะไร เอา เริ่มเศร้าแล้วเต็งหนึ่งเอาเมิดยกแรกเนาะครับเนาะ เอา หลังจากเมิดยกแรกแล้วพี่เลี้ยงก็ขึ้นไปให้น้ำทนตัว ต่อไปก็ยกที่สองกันเถอะ ก็มีท่านนะได้ขอไอ้จ้ำเขมรเขามานะครับช่วงนี้ก็ต้องพักไปก่อนนะครับ เพราะว่าโดนโดน YouTube เปลี่ยนเขามา เอาไว้จะไปด่าเขาขักไหล <laughs> ด่าหุ้นเส้น เอาพวนเห็นบ่เหลี่ยมม่งม่งอะไร พวนข้างล่างก็เหลี่ยมพวกข้างล่าง ก็บอกว่าเต็งหนึ่งเนี่ยดินแดนของเต็งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ยกแรกนะครับนะเอากับยกที่สองอีกครึ่งยกนะครับ เอาพอเลยครึ่งยกที่สองไปหอดยกที่สามแล้วก็ เริ่มสิพ้นเริ่มสิถอยมันถอย ตามที่สังเกตว่าเอาว่าตั้งไรละภาพซาตีไส้เขาข้างกันแล้วโอ้ยพี่น้องดังปอกบัดนึง ลองบางที ตีเอาตายแล้วยกแรกเต็งหนึ่งพ่วนนะเห็นว่า สันใจบ่นิ่งพ่อกัดไว้ ลงยกแรกกันละ เพราะว่าสถิติของเต็งหนึ่งนี่สินอกยกแรกเป็นส่วนมาก
Almost caught him.
ตามที่อ่านเบิ่งว่าเอานั่น มาเบิ่งมุมนี้ เนี่ย เอา
But yeah,
อันนี้ก็คือภาพซาของยกแรกเนาะครับเนาะ
Story of the opening round was pretty much Teng Nung attacking at will. And uh, Cesari just defending for his life.
เอาต่อไปก็มาแล่ยกที่สองกันตัว ว่าเป็นยังไง เอากรรมการก็เรียกนักชกทั้งคู่มากลางห้านเนาะครับเนาะเพื่อทำลายร่างกายกันต่อนะ ว้าวมาทำไม เอา ชกนะ เอายกสองเต็งหนึ่งเริ่มถอยนะครับเนาะหลังจากยกแรกนี่ สิลุยนอกกันแล้วแต่ว่านอกบ่ได้เอามาแล่ยกที่สองว่าเป็นยังไงเอาเตะใส่เอาเอาเซซารีลุยเข้ามาพอโอ้ยถึกยังล่ะพี่น้องเฮ้ย
Beautifully timed elbow
เอาเอาแลไม่ถนัดเนาะครับเนาะมันถึกยังว่าหันถึกมัดตีคือยัง อ้าวโดนหมัดสั้นๆเนาะครับเนาะดังป๊อกโดนว่าหันเข้าข้างกระไตเอากรรมการนับ เอา โอ้โหศอกหือมัดละพี่น้องแหละเขาเบ้าตาว่าหันเอามาแลภาพซาว่าถึกยังเฮ้ โอ้โหศอก ศอกนี่เนาะเอาเอานั่นเอานั่นเฮ้ย เอา เอาเมื่อกี้เปิดภาพซาเนาะครับเนาะเอาก็เลยไม่ได้ดูนะเปิดมาก็น็อกเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย โอ้ย เอาก็เจออีกชุดหนึ่งก็ไว้เซ็ตทนแล้ว เอาปรากฏว่าเต็งหนึ่งซิเจสายรุ่งนะครับเนาะเป็นไฟเอาชนะน็อกไปในยกที่สอง
Something Teng Nung is used to doing, but
เอาว่าหันเปิดภาพช้า เอาตอนแรกก็น่าจะโดนศอกสั่นเนาะครับโดนศอกสั้นเข้าไป
All Teng Nung looking for that
พอขึ้นมาก็เจออีกชุดหนึ่งกันแหละต้นยกสองกันตัว
In the second round, Cesari
สิธรรมดาหรือ
looked like he was
อันนั้นก็ขอโทษขอโพยนะ เอากลับมาแล่ภาพซ่าที่ว่าเป็นยังไงเอาเนี่ย เอาหลังจากโดนนับแล้วนะครับเต็งหนึ่งก็ก้าวเข้าหาฟันศอกเข้าไปฟันศอกกันตัว เห็นบ่ แอละแน่นแล้ว
A barrage of elbows to Cesari, and Cesari just couldn't take much more.
เอา สนนอกไปในยกที่ สอง
I want to say that initial elbow.
There's a towel in case you missed it.
ล่องเบิงเตี้ยกับเต่งหนึ่งไหมเนาะ มังกรปากน้ำพร อาสำหรับคู่ต่อมาเนาะครับเนาะ แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับนักชกจากโกสุมพิสัยมหาสารคาม เอาขึ้นชกกับอาราซิโอมาลาเชตา นักชกจากอิตาลีนะครับ
Definitely is the kick
สำหรับคู่นี้นะ
from Saenchai, the body kicks.
ครับอาการชกก็เป็นไปในรูปแบบเดิมเอาตั้งแต่ยกแรกมายกสองอันนี้คือยกที่ สามมันเถอะ
And a good kick from Saenchai.
เอาแสนชัยก็เป็น ไฟถอยคุ้มเชิงนะครับเนี่ย
Saenchai with the right kick. Malatesta coming in with some hard combinations.
ก็ต้องบอกว่าเอาการชกของแสนชัยในวัย สี่สิบสามปีนี่
Not sure if any of those strikes actually did connect though.
Yeah.
เริ่มสิ
At least flush.
เริ่มสิหมดไฟลงไป
Not many of those knees
ทุกขณะนะครับเนี่ยก็ต้องถอย
don't count as well.
ถอยตั้งรับแล้วก็เล่นจังหวะฝีมือเอาแล้วโดยมีนักชกไอ้ เจ้าบ้านนะเป็นฝ่ายขยับเข้าหา
Good elbow there from Malatesta.
Has been lethal with that left elbow throughout this fight.
เอาออก อาวุธ โดนบ้างไม่โดนบ้างเนาะครับ นี่เอายกที่สามมาให้เบิ้งเลยมันเถอะ
But he's struggling while Saenchai has his back
อัลลาซิ โอมาลาเชตานะครับ
on the ropes.
กางเกงขาว
Saenchai fair to stay,
อาก็เป็นฝ่าย เปิดเกมเข้าหาตั้งแต่
still in control.
ยกแรกเนาะครับเนี่ยเอาออกอาวุธ
Good kick there from Saenchai, but
สารพัดมันเถอะ
Malatesta putting his combinations together very well.
เอาโดนบ้างไม่โดน บ้าง
Saenchai managed to block one of the kicks.
เอาถ้าเป็นบ้านเรานะก็
From Malatesta.
แสนชัยต่อ ขาดเนาะครับ
Nice feet there from the Italian as well.
เพราะบ้านเรานี่ตัดสินด้วย ตัดสินด้วยหลักเหลี่ยม มันเถอะ
Malatesta can't hand back too much. He needs to put his combinations together ASAP.
เห็นว่าน่ะเตะไส้นะเอาตีไส้บ่ ถือกันสำหรับ
Good right hand there from Saenchai, and
อมราเทตา
acknowledged by Malatesta.
ขยับเข้าหาแสนชัยเตะไส้เขาขีดตะเล่ เอามาลาเทตาว่าจังใดเห็นตัว
Not sure if it's a cut or a welt on the forehead of Saenchai.
แต่ว่าออกอาวุธบ่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่า แสนชัยนี่ก็เอาทั้ง
The way is something that
เรี่ยวแรงทั้ง อะไรนี่ก็เอา
many fighters have not been able to do
วัยสี่สิบสามปีมาเนาะสำหรับมวยไทยก็
to Saenchai in recent times.
เขาเรียกว่าหมดไฟแล้วเถอะเอากรรมการให้สัญญาณชก
All right, final stages of this third and final round and of
อันนี้คือยกที่สามด้วยครับเนี่ย
I believe from what we've seen so far that Saenchai has done enough to get the victory.
เอาจด จดจ้องจ้องเอา เอาจัง ไดแสนชัย
What about in this third round? Do you think that he's taking that?
I think he, I think
Malatesta.
ของเขาก็ไม่
he definitely, I, I think Saenchai's taking this third round as well.
หมูนะครับเนาะ เนี่ย
The kicks are just much more accurate,
เพราะนี้เป็น มวยไทยนะครับมวยไทยอิตาลีนี่ไม่ธรรมดานะ
and most of his attacks too. Saenchai fighting
เอาค่ายมวยไทย ใหญ่ๆที่อิตาลีนะครับก็เป็นค่ายของไอ้จอร์จิ
very high I Q here.
โอเปรโตเซียน
Malatesta holding onto the ropes again and throwing the knees.
นะครับ กับไอ้แมงมุม
You just can't do that going for the points.
ดำขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมนะครับ
Maybe you could damage your opponent a little bit, but
ก็เปิด ค่ายมวยไทยที่อิตาลีนะ ครับเนาะ
if you're going for the point strategy, you're not gonna get much from that.
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับนะที่เป็นมวยไทยนะบ่แม่นกุนขะ
To be fair, Saenchai's not making it easy for him
แม่ดิ กุนขะ แม่
by keeping his back on the ropes, going for the switch.
กุนขะแม่ ไปใส่กับ ว่าพุ่นกุนขะแม่
Malatesta reacts.
เอานี่ยกที่สามนะครับก็จะ รวบรัดตัดไปเลยนะครับเนาะไปถึง
Long knee there from Malatesta, and that definitely scored, Aaron.
ตอนชูมือ เพราะว่าการชกเป็นไปในรูปแบบเดิมนั่นเถอะ
Malatesta.
บ่เรา ใจซ้ำใด
And the bell has gone, but both fighters have not.
เมดยกสุดท้ายเอา
Both didn't hear it.
ฮะ ว่ายังไง เอาเสมอโอ้โห เอาเดี๋ยวก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนะสำหรับนักชกต่างชาติเอาอาลาซิโอมาลาเทต้าเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัตินะครับที่สามารถเอาเสมอแสนชัยได้บรรทอง เอาสำหรับวันนี้ก็จบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมมันตัว ขอถามเนี่ยพอเอางวดนี้ล้อรถถังสิได้หมุนบอกว่า บอกหลายเทียแล้ว อย่ามาถามแนวนี้บ่มักอย่ามาถาม บ่มีมารยาทอยากถามยังก็ถามพุ่นออกไปอยู่ข้างนอกคนบ่ต้องเข้ามา นำโม ถามสลอแสเลบ่มีความเกรงอกเกรงใจอยากถามยังก็ถามถ้าบ่มีมารยาทอ่ะแม่นเอาหยังเฮ็ดมารยาทเอาขี้ที่เฮ็ดมารยาท
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ